สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับโอประดับยนต์อีกแล้วนะครับ ก็จะมาให้ดูนะครับ งานติดตั้งกล้องติดรถยนต์ใน Isuzu นะครับ mu-X นะครับผมอันนี้นะครับเป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าความละเอียด 2K นะครับผมมี Wi-Fi แล้วก็ GPS ด้วยนะครับ GPS เนี่ยเป็น GPS บอกความเร็วนะครับ บอกความเร็วแล้วก็บอกว่าพิกัดนะครับ บอกพิกัดตรงไหน เราสามารถดูย้อนหลังได้ก็จะมีแผนที่ใน Google Map แล้วก็เป็นรถวิ่งให้ดูนะครับผมส่วนกล้องหลังอยู่ตรงนู้นครับ กล้องหลังเป็นความละเอียด Full HD นะครับผม การใช้งานก็ง่ายๆนะครับใช้งานผ่าน Wi-Fi อ้ออันนี้ติดตั้งไม่ต้องเสียบช่องบุหรี่นะครับ ก็ใช้ฟิวแท็บคันนี้นะครับก็ติดตั้งแบบ มี Parking Mode ด้วยนะครับก็คือสามารถ ในขณะที่ดับรถอยู่เนี่ยกล้องก็สามารถบันทึกต่อไปได้นะครับผมโดยที่มีระบบควบคุมไม่ให้กล้องกินไฟรถจนหมดนะครับผมทีนี้ การใช้งานยังไงนะครับ ดาวน์โหลดแอปชื่อว่า AZDOME นะครับ แล้วก็ Connect นะครับปุ๊บ Connect ตัวนี้นะครับ ใส่ password 1234567 8 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่แอป AZDOME เนี่ยนะครับผม พอไปที่แอป AZDOME ปุ๊บนะครับ Add device เข้าไปนะครับ กล้องก็จะบอกว่า Wi-Fi connected นะครับผมWi-Fi connect แล้วปุ๊บสามารถดูอันนี้เป็นกล้องสดนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับผม กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ทีนี้อยากดูย้อนหลังทำไงนะครับ กดตัวนี้ครับ เข้าไปที่อัลบั้มนี้นะฮะแล้วก็เลือกวิดีโอครับ นี่ครับ เป็นคลิปย้อนหลังนะครับทีนี้ ผมอยากดูอันที่เป็น time lapse ทำไงนะครับ กดเข้าไปดูเลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นภาพปุ๊บเร็วๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือขณะที่ดับเครื่องนะครับ ผมเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้ผมดับเครื่องอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูอันอื่นแล้วกันครับ มันก็จะเร็วๆนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ นี่คือโหมด Time Lapse นะครับ ผมก็ บันทึกนะครับ บันทึกไว้เวลาสำหรับจอด อยากให้บันทึกแบบธรรมดาก็ได้ครับผมแต่ว่า ก็แนะนำให้ใช้ memory เยอะขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับผมผมให้ดูคร่าวๆนี้แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่รบกวนเวลาของท่านมากนะครับผม นี่นะครับสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะครับผม โอเคครับก็ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Facebook Adisak Nakdilok นะครับ Line ID อดิศักดิ์007นะครับผม แล้วก็ เบอร์โทรนะครับ 0840282250 นะครับ 0840282250 นะครับ ผมชื่อโอนะครับ รับติดตั้งเฉพาะวัน หยุดราชการนะครับ ผมก็สอบถามมาได้ครับ ยินดีให้ คำแนะนำนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อนนะครับกับ Isuzu MU-X ครับผม ขอบคุณครับ